ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะหมอนีน่าแม่นๆนะคะท่านี้เลยนะคะ เอ่อวันนี้หมอนีน่านะคะ จะมาเตือนภัยนะคะเอ่อชาวกรุงนะคะน้ำท่วมชาวกรุงนะคะในเดือนเมษายน นะคะที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ เอ่อ คุณหมอนีน่านะคะก็ได้ สื่อสารนะคะกับน้องนางฟ้าที่อยู่ข้างบนสวรรค์นะคะ น้องนางฟ้าก็ได้มาบอกกับคุณหมอนีน่านะคะขณะที่นั่งสมาธิเมื่อคืนนี้ว่าสถานการณ์ จะค่อนข้าง ทวีคูณนะคะรุนแรงมากขึ้นเพราะว่า ภัยพิบัติเขาเรียกว่าภัยพิบัติครั้งนี้เกิดขึ้นจากอุทกภัยนะคะ ที่รุนแรงมากนะคะน้ำท่วมวิกฤตครั้งนี้นะคะก็จะเหมือนกับ วิกฤตที่รุนแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะเพราะฉะนั้นหมอนีน่าก็อยากทำคลิป YouTube นี้เพื่อมาเตือนภัยนะคะชาวกรุงเทพมหานครนะคะที่ กำลังต้องเตรียมการวางแผนแล้วก็รับมือไงนั้นคุณหมอจะ บอกนะคะว่า เรื่องที่คุณหมอพูดกับน้องนางฟ้าเนี่ยในขณะที่หมอทำสมาธิเนี่ยน้องนางฟ้าได้มาเตือนอะไรกับเรามั่งนะคะก็เรื่องที่หนึ่งเลยนะคะว่า น้องนางฟ้าบอกว่าจะมีลมฝนนะคะพายุนะคะ ค่อนข้างที่จะ รุนแรงทวีคูณมากนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีเหมือนว่าน้ำเนี่ยจะท่วมสูงมากนะคะแล้วก็ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีฝนฟ้าเนี่ยตกกระหน่ำนะคะตกลงมาเยอะมากเลยนะคะน้องนางฟ้าบอกอย่างนี้ แล้วก็จะมี นะคะ ต้องระวังในเรื่องของท้องฟ้าด้วยนะคะก็คือมันจะมีเหมือนฟ้าผ่าสูงนะคะ แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะการที่เราเดิน เดินถนนในขณะที่ ฝนตกแรงนะคะเพราะว่าน้องน้องนางฟ้าบอกว่าจะจะฝ่าฟ้านะคะจะผ่านะคะทำให้คนเสียชีวิตนะคะเกิดขึ้นได้บ่อยมากเพราะว่าฟ้าแรงมากนะคะช่วงนี้แล้วก็สถานการณ์ต่อไป ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะที่หมอนีน่าออกมาเตือนก็คือ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่ ที่น้องน้ำฟ้าบอกเพราะว่ามันเป็นเคราะห์กรรมนะคะของประเทศไทยด้วยแล้วก็ชาวกรุงเทพด้วยคือน้ำเนี่ยจะไหลบ่ามานะคะจากที่สูงนะคะที่น้องน้ำฟ้าบอกนะในสมาธิกับคุณหมอนะคะเมื่อคืนนี้ว่าน้ำเนี่ยจะท่วมนะคะมามาจากทางภาคเหนือนะคะที่จะไหลบ่าลงมานะคะแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆก็จะมีน้ำป่าด้วยแล้วก็น้ำภูเขาด้วยคือมาหมดเลยนะคะก็จะ แล้วน้ำครั้งนี้จะมาเชี่ยวมาแรงกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ไหลมาที่ที่สูงแล้วก็ลงมาสู่ภาคกลางนะคะไล่ไล่ลงมาเลยนะคะตอนนี้มาภาคกลางตอนล่างนะคะแล้วก็จะลงมาที่กรุงเทพกรุงเทพจะเป็นจุดรับน้ำสุดท้ายที่น้ำจะมานะคะเพราะฉะนั้นที่หมอบอกว่าจะเกิดขึ้นเนี่ย เดือนเมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณต้องเตรียมตัวนะคะคือท่วมสูงแน่นอนอันนี้ยืนยันนะคะแล้วก็วิกฤตครั้งนี้จะท่วมเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะคือคุณอาจจะไม่คาดคิดว่ามันจะท่วมเลวร้ายขนาดนั้นจริงเหรอใน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะแล้วที่น้องน้องฟ้าเห็นก็คือว่าคนก็คือแบบห่วงบ้านนะคะก็เหมือนว่าห่วงข้าวของอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะอยู่ในบ้านคือน้ำจะมาเท่าไหร่ก็เอาละฉันก็ไม่ยอมหนีละฉันก็อยู่ในบ้านเงี้ยค่ะเพราะน้องนางฟ้าบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยคนก็คือไปไปเอาพาคนออกมาจากบ้านนะคะเหมือนเรือกู้ชีพเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยคนที่แบบ ห่วงบ้านไม่เอาออกมาจากบ้านเนี่ยเยอะมากเลยนะคะก็ไปไปขนคนทยอยขนคนออกมานะคะในวิกฤตครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ คือฝนเนี่ยนะคะจะตกมาเรื่อยๆเลยเพราะว่าคราวนี้เป็นวิกฤตที่ว่าเรียกว่าอุทกภัยทางร้ายแรงนะคะมันจะเกิดความเสียหายในกรุงเทพเป็นเป็นอย่างมากนะคะข้าวของเสียหาย แล้วก็ เอ่อ ก็ได้แจ้งเตือนเลยนะคะว่าน้องนางฟ้าก็บอกว่าเออ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือว่า ไม่สามารถที่จะ ควบคุม ระดับน้ำและปริมาณน้ำได้นะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยได้ไหลมาเป็นจำนวนมหาศาลแล้วนะตอนนี้ นะคะคุณหมอก็เลยอยากจะเตือนภัยนะคะสิ่งที่คุณหมอเตือนได้คือหนึ่ง ก็คือต้องวางแผนป้องกันน้ำแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็ เราอย่าไปฝังทางน้ำนะคะให้น้ำไหลมานะคะเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะแล้วก็ เรื่องที่เตือนเรื่องที่สองนะคะก็คือให้ เตรียมนะคะขนย้ายข้าวของนะคะขึ้นขึ้นสู่ที่สูงนะคะ บ้านคุณมีตึกสองสามชั้นคุณก็ขนให้สูงที่สุดแล้วก็อันดับที่ต่อไปก็คือให้เตรียมเป็นอาหารนะคะเครื่องดื่ม แล้วก็ไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตะเกียง นะคะไฟฉายเทียนไฟแช็กแล้วก็มีอาหารแห้งนะคะเช่นปลากระป๋องมาม่า หรือว่า เป็นอาหารแห้งที่บรรจุไว้เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะแล้วก็จะมีน้ำน้ำดื่มนี้ต้องเตรียมมากเลยแล้วก็สิ่งที่จะมากับน้ำด้วยก็คือเชื้อโรคนะคะก็คือจะเตรียมเกี่ยวกับ พวก ยาสาธารณูปโภคต่างๆนะคะที่จะ ไว้ป้องกันเวลาน้ำเนี่ยจะมีปัญหาแล้วเพราะเราลุยน้ำมากๆใช่ไหมคะเท้าก็จะเน่านะคะแล้วก็สิ่งที่มาจากเชื้อโรคก็คือการปัสสาวะอุจจาระเพราะว่าเราไม่มีที่ถ่ายนะคะเชื้อโรคก็จะมาจากทางทางนี้นะคะก็ให้เตรียมยาไว้ด้วยนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับท้องเสียเพราะว่าสิ่งที่จะตามมากับน้ำคือท้องร่วงนะคะ ก็ให้เตรียมยานะคะยาปฏิชีวนะก็คือยาฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็ยาแก้ไข้ต่างๆด้วยนะคะให้เตรียมไว้ล่วงหน้าเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณห่วงบ้านมากๆเนี่ยคือคุณหมอบอกว่า พยายามนะคะเตรียมตัวได้แล้วคือขนของขึ้นที่สูงแล้วก็เตรียมอาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคนะคะเป็นเทียนเป็นไฟฉายเนี่ยคุณเตรียมไว้เลยนะเพราะว่ามาเร็วมากครั้งนี้ก็คือเตรียมใส่กระเป๋าเป้ไว้เลยไฟฉายเทียนแล้วก็ไฟแช็กต้องมีไว้ด้วยนะคะในกระเป๋าเป้เราเตรียมน้ำใส่ไว้เลยเตรียมพร้อมไว้เครื่องอาจจะมีผ้าห่มผืนเล็กๆสักผืนหนึ่งนะคะเราเตรียมไว้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่ารุนแรงทวีคูณคูณอย่างที่คุณหมอพูดนะคะแล้วก็ให้ สิ่งที่เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ที่จะเตรียมก็คือว่า ให้เราหาสถานที่สถานที่ที่จะเออเป็นการอพยพชั่วคราวนะคะวิกฤตครั้งนี้ของกรุงเทพนะคะเราอพยพชั่วคราวนะอาจจะไปหาเออลองลอง search Google ดูว่าสถานที่ไหนที่ปลอดภัยนะคะเป็นเกี่ยวกับเอออาจจะเป็นอ่า จังหวัดที่ปลอดภัยนะคะอาจจะเป็นเพชรบุรีนะคะแล้วก็กาญจนบุรีนะคะราชบุรีนะคะแล้วก็ทางหัวหินนะคะจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับชาวกรุงที่จะอพยพนะคะมาชั่วคราวได้เพราะฉะนั้นให้คุณเซอร์เวย์หาสถานที่ก่อนล่วงหน้านะคะคุณหมอก็ออกมาเตือนคุณได้แค่นี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหมอพูดมันจะเป็นจริงและเกิดขึ้นในอนาคตแต่ตอนนี้นะคะคุณหมอไม่ได้ให้คุณมาเชื่อคุณหมอร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะจะเชื่อก็ได้จะไม่เชื่อก็ได้นะคะแล้วแต่วิจารณญาณของคุณเพียงแต่คุณหมออยากจะเออมาช่วยชาวกรุงนะคะในครั้งนี้แต่คุณหมอไม่สามารถที่จะเออไปบอกกับคุณได้ในจำนวนที่ผู้คนปริมาณมากๆคุณหมอก็เลยต้องอัด YouTube นะคะแล้วก็บอกกับคุณทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะก็คุณหมอก็หวังว่าเออขอให้นะคะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระสยามเทวาธิราชนะคะแล้วก็พระเอ่อพระ เอ่อเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะของกรุงเทพ แล้วก็พระแก้วมรกตนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆพระองค์ที่คุ้มครองดวงประเทศไทยนะคะช่วย คุ้มครองให้ชาวไทยนะคะปลอดภัยแล้วก็รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปนะคะให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะคะก็อย่าลืมดูแลตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพนะคะเพราะว่าถือที่คุณหมอเห็นเนี่ยหมายถึงว่าครั้งนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเคราะห์กรรม ก็เรียกว่าเคราะห์กรรมของประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นคุณมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็จะรับเคราะห์ครั้งนี้ผ่านไปนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยพอผ่านช่วงนี้ไปได้สถานการณ์ทุกอย่างของประเทศชาติและประเทศไทยก็จะคลี่คลายนะคะไปในทางที่ดีขึ้นแต่อาจจะเป็นครึ่งปีหลังไปแล้วนะคะทุกอย่างเศรษฐกิจนะคะจะเฟื่องฟูกลับมาดีเหมือนกับเหมือนเหมือนแต่เดิมนะคะการค้าการขายสภาพคล่องก็จะมาดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าเราต้องผ่านเคราะห์กรรมครั้งนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็ทุกอย่างจะเข้าสู่สถานการณ์นะคะที่ดีขึ้นใครที่เคยค้าขายไม่ดีก็จะขายของดีขึ้นนะคะแล้วก็ คุณหมอก็ได้สื่อสารนะคะหรือติดต่อกับน้องนางฟ้านะคะน้องนางฟ้าก็จะมาส่งสารกับคุณหมอเป็นระยะระยะแล้วก็ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรที่ เอ่อน้องนางฟ้าได้มาเตือนคุณหมอก็จะทำคลิปนะคะมาบอกกับเพื่อนๆชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ แล้วก็ช่วยฝากติดตามผลงานของคุณหมอนีน่านะคะเป็นเพื่อนกับคุณหมอนีน่าได้ที่ Facebook นะคะหมอนีน่าแม่นๆนะคะแล้วก็ติดตามที่ Twitter หมอนีน่าแม่นๆนะคะแล้วก็ YouTube หมอนีน่าแม่นๆนะคะจะเป็นเพื่อนกับหมอนีน่านะคะทาง ไลน์ นะคะกดมาเลยนะคะอ่า M O R N I N E นะคะเก้าเก้าเก้าหมอนีน่านะคะก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยนะคะคุณหมอก็พยายามจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมานะคะมีอะไรก็จะมาเตือนเตือนเพื่อนๆนะคะ มีสถานการณ์ในประเทศไทยนะคะหรือว่าสถานการณ์รอบๆประเทศไทยเราควรจะป้องกันระมัดระวังภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณหมอจะลงเป็นระยะระยะนะคะถ้าคุณหมอติดต่อกับน้องนางฟ้านะคะก็จะมาบอกกันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อคุณหมอนีน่านะคะแต่ขอให้คุณดูอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะว่าเป็นจริงอย่างที่คุณหมอนีน่าพูดหรือเปล่านะคะก็เอางี้วันนี้คุณหมอนีน่าก็ได้มาคิดว่าเอามีความสุขและได้มาช่วยเหลือ อาจจะไม่ได้ช่วยทางกำลังทรัพย์นะคะหรือเป็นกำลังเงินเพราะคุณหมอไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีกำลังทรัพย์พอแต่คุณหมอจะช่วยประชาชนของประเทศไทย และก็คนในประเทศ โดยการมาบอกว่าให้คุณเตรียมพร้อมป้องกันรับมือยังไงแล้วก็ให้หลีกหลีกหลีกหนีนะคะเพราะกรรมครั้งนี้คุณจะเอ่อเตรียมตัวรับมือกับมันบางทีคุณอาจจะไม่คิดว่าคุณหมอพูดจะจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะเพราะนั้นคุณอย่ารอให้มันเกิดขึ้นเลยค่ะคุณเตรียมตัวได้แล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าน้ำที่คุณหมอเห็นนะคะมาจากใต้ดินด้วย แล้วก็ทะลักขึ้นมาเยอะมากเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยไหลมาเร็วมาจากใต้ดินแล้วก็จะผุดขึ้นมาตามท่อระบายน้ำเยอะมากเลยแล้วคราวนี้ ก็น้องนางฟ้าบอกว่าไม่สามารถควบคุมปริมาณน้ำได้แน่นอนนะคะ มามหาศาล อันนี้ก็ขอให้คุณรอดูนะคะในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะจริงอย่างที่คุณหมอพูดหรือเปล่า นะคะ โอเคค่ะ วันนี้หมอนีน่าก็ขอมาเอ่อช่วยพี่น้องนะคะ ชาวกรุง ชาวกรุงเทพมหานครนะคะ หมอนีน่าก็จะส่งกำลังใจไปช่วยนะคะ ขอให้คุณรอดพ้นนะคะ จากวิกฤตการอุทกภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่นี้นะคะ ขอส่งกำลังใจไปช่วยอีกคนหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะหมอนีน่าแม่นๆค่ะ บ๊ายบาย